สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเพิ่มคำบรรยายให้กับคลิปวีดีโอใน YouTube นะครับถ้าหากว่าเราอัพคลิปวีดีโอขึ้นไปใน YouTube แล้ว ถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรนะครับ มันก็จะยังไม่ขึ้นคำบรรยายนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้นะครับ
ปลูกไว้
ผมยังไม่ได้ตั้งค่า
เมื่อปี 63 นะครับ ถามมาถึงวันนี้ก็ 3 ปี
เวลามีเสียงพูดนะครับ ก็จะไม่มีคำบรรยายนะครับ ถ้าเราลองมาชี้ตรงแถบนี้นะครับ จุดตรงด้านล่าง ตรงแถบเครื่องมือด้านล่างของ คลิปนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคำบรรยายแทนเสียงไม่พร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับคำบรรยายนะครับ ถ้าหากว่าเราจะใส่คำบรรยาย ถ้าเราจะเพิ่มคำบรรยายนะครับ ก็คลิกที่แก้ไขวิดีโอทางด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือจะไปที่หน้าเพจของ Studio YouTube นะครับ ที่เราใช้สำหรับในการอัพคลิปวิดีโอนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็หาคลิปที่เราต้องการจะเพิ่มคำบรรยายนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นคลิปชมสวนผักหวานป่านะครับ ที่ผมเปิดเมื่อกี้ แล้วก็คลิกตรงดินสอตรงนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ หรือจะมาคลิกตรงที่คำบรรยายนี้ก่อนก็ได้นะครับ เป็นเส้นทางที่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะมาคลิกตรงดินสอตรงรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ คลิกเข้าไปหลังจากนั้นให้มาดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับ มาตรงที่คำบรรยายตรงนี้นะครับจะมีรูปดินสออยู่ทางด้านขวามือด้วยนะครับก็คลิกเข้าไปที่คำว่าคำบรรยายตรงแถบนี้นะครับ มันก็จะทำการประมวลผลคำบรรยายให้เรานะครับ เราจะเห็นว่ามีคำบรรยายขึ้นนะครับ เราลองเล่นวิดีโอดู
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน มาชม
นะครับ มันก็จะมีคำบรรยายขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในคลิปของเรานะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ มันจะมีให้เราเลือกตรงนี้ก็คือบันทึกฉบับล่าง หรือว่าคลิกคำว่าเสร็จนะครับ ในที่นี้ผมจะคลิกคำว่าเสร็จไปเลยนะครับ ลองดูคำบรรยาย มันจะขึ้นเป็นแถบสีดำๆตรงนี้นะครับคำบรรยาย ผมจะคลิกคำว่าเสร็จนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งคำบรรยายนั้นถ้าหากว่าคลิปเรายาวนะครับ เราอัพขึ้นไปแล้ว เราต้องรอให้ YouTube ทำการประมวลผล เนื้อหาคลิปของเราก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลา หลายนาทีหรือหลายชั่วโมงนะครับ แล้วแต่คลิปว่ามันยาวขนาดไหนนะครับ ถ้าคลิปยาวมากอย่างเช่นถ้าคลิปเป็นคลิปที่เป็นความยาว 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนะครับYouTube ก็จะใช้เวลาในการประมวลผลค่อนข้างจะหลายชั่วโมงนะครับ เมื่อเราทำการทำตามที่ผมแนะนำเมื่อกี้แล้วนะครับ เพียงแค่นี้ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราลองไปที่ YouTube ดูนะครับ ในที่นี้ผมจะลอง refresh ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีการเปลี่ยนแปลงค่าใน YouTube Studio ไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็มา refresh แล้วก็เปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องผมมันค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง มันกำลังทำการ โหลดข้อมูลอยู่
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน
เห็นไหมครับ มันจะมี
มาชม ผักหวานป่า
คำบรรยายขึ้นเวลาที่เล่นคลิปนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำบรรยายขึ้น แล้วก็เราลองมาชี้ตรงที่ชี้ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตรงคำบรรยายตรงนี้ มันก็จะมีคำว่าคำบรรยายแทนเสียงขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้มันจะบอกว่าคำบรรยายแทนเสียงไม่พร้อมใช้งานนะครับ ตรงนี้มันพร้อมใช้งานแล้ว เราลองเปิด
นะครับ เป็นผักหวานป่าที่ปลูกไว้
ผมลองเลื่อนไป
เองได้นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าเราจะปลูกไว้เพื่อ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
นี่ครับคำบรรยายขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการจะ เพิ่มคำบรรยายเข้าไปในคลิปวิดีโอที่เราอัพขึ้นไปใน YouTube นะครับ ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ